การรักษาสายตาวิธีใหม่ที่เรียกว่า Relex Smile มีความเป็นที่นิยมมากในปัจจุบันเนื่องจากความดีงาม ห้า ประการนะคะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก ดร.ตุลยา Community ค่ะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึง ห้า สิ่งพิเศษของการรักษาสายตาวิธีใหม่ที่เรียกว่า Relex Smile นะคะ ข้อที่หนึ่ง เลเซอร์ที่ใช้คือ Femtosecond Laser จะให้ความอ่อนโยนต่อดวงตามากนะคะ Femtosecond Laser จะทำให้เกิดฟองอากาศเล็กๆที่ผิวกระจกตาสร้างรูปร่างลักษณะเหมือนกับแพนเค้กแล้วสร้างแผลเล็กๆและคีบแพนเค้กเล็กๆนั้นออกมานะคะ ความรู้สึกของการหลังทำ Relex Smile วันแรกจึงค่อนข้างสบายไม่เจ็บสบายตามากๆเลยค่ะ ข้อที่สอง แผลที่เล็กของ Relex Smile ประมาณ สาม มิลลิเมตร จะทำให้การฟื้นตัวเกิดขึ้นได้ไว คนไข้จะรู้สึกสบายตาตั้งแต่วันแรกหลังทำ ถึงแม้ว่าจะมีอาการมีหมอก แต่ว่าจะสามารถที่จะทำอะไรต่ออะไรใช้ชีวิตค่อนข้างเป็นปกติได้ เหมือนกระทบกระเทือนน้อยมากๆนะคะ ข้อที่สาม การทำ Relex Smile ที่แผลเล็กนั้น รบกวนเส้นประสาทบนผิวกระจกตาน้อย จึงทำให้ภาวะตาแห้งเกิดขึ้นน้อยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ มีการศึกษาทางวิชาการบอกว่าการทำ Relex Smile ก่อให้เกิดแสงจ้าหรือแสงแตกในเวลากลางคืน น้อยกว่าการรักษาสายตาวิธีอื่นๆนะคะ และข้อที่ห้า ข้อสุดท้าย ลักษณะรูปร่างของกระจกตาหลังทำ Relex Smile จะมีการเปลี่ยนแปลงก่อนและหลังทำไม่มากนัก จึงทำให้มีความสบายสมชื่อ Smile ห้า ข้อที่โดดเด่นของการรักษาสายตาแบบ Relex Smile วันนี้เรารู้จักเขาเพิ่มนะคะ คราวหน้าเรามารู้จักวิธีการรักษาสายตาและความรู้ดีๆเกี่ยวกับโรคตาที่ ดร.ตุลยา Community วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ